<laughs> มื้อนี้ละ กูสิได้กินปลาข่อใหญ่
หยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยปลาข่อนาบืนพ่อเฒ่ากูอยู่นี่
ฮะ
จ่อยเอ้ย บักขี้ซ้าง
ฮะ
เอามืออันแสนสกปรกโสโครกของมึง
อิหยังเกาะ
ปล่อยมัน ปล่อยปลาข่อ
โอ้ย บ่ได้ยิน มานี่ มานี่
<laughs> ทำเป็นบ่ได้ยิน
ฮะ
หาแม่งบ่ บักห่านี่
มันเว้าหยังมันวะ
ฮะ อิหยังนะ
บักห่านี่
มานี่นี่ มานี่
กูบ่ กู
บักโนแฮบบุ๊ก บักบ่ได้หนังสือ
อิหยัง
<laughs> มึงบ่ฮู้ซะแล้ว